เกลรดา ทนไม่ไหวโผล่ไอจีโบเบญจวรรณหลัง ก๊อตบอกเลิกก่อนเข้ารายการ กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโบเบญจวรรณนั้นได้ปล่อยโฮหลังถูกแฟนหนุ่ม ก๊อต จิรายุ บอกเลิกก่อนเข้ารายการ และในเวลาต่อมา มดดำ นั้นได้เผยคลิปวินาทีเศร้าขณะโผกอด โบเบญจวรรณพร้อมระบุข้อความว่า ช่วยให้กำลังใจนางกันเยอะๆนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดดำคชาภาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฉเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบเบญจวรรณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติ๊กตอกคนบันเทิง ก่อน มดดำจะกอดปลอบใจพร้อมกล่าวว่าไหวไหมเดี๋ยวก็ดีขึ้นโตแล้วไม่ร้องแล้ว และล่าสุด เกลรดา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีโบเบญจวรรณหลัง ก๊อตจิรายุ บอกเลิก จบความสัมพันธ์ก่อนเข้ารายการ โดยเธอนั้นได้เข้าไปคอมเมนต์อินสตาแกรมโดยการพิมพ์อีโมจิรูปหัวใจเท เพื่อส่งกำลังใจให้ผ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปได้ด้วยดี